คณะกรรมการของบริษัท WHA นะคะเขาก็มี มติว่าให้เลื่อนการ IPO แล้วก็ listing ของ WHA ID ออกไปนะคะซึ่งเป็นบริษัทลูกของ WHA นะคะซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับ นิคมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะเลื่อนเรื่องของ ESOP แล้วก็เรื่องของการปรับโครงสร้าง บริษัทของ WHA UP ออกไปด้วยนะคะทีนี้ถามว่า implication คืออะไร อันแรกเลยเราก็เชื่อว่าoverhang เนี่ยก็คงจะ หมดไปนะคะ เพราะว่าตลาดอาจจะมี concern อะไรก็ว่าไปนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเหตุผลที่เขาเลื่อนออกไปเพราะว่า ภาวะตลาดตอนนี้อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวย กับการ เข้ามา listing สักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ถามว่าการเขาไม่ได้มาจดทะเบียนไม่ได้ raise fund จากตลาดเนี่ยมันจะมีผลกับการดำเนินงานของเขาไหมนะคะ ก็บอกว่ามันจะไม่ได้รับผลกระทบนะคะ
ครับ
แผนการเติบโตปีนี้ของเขาแล้วก็แผน 5 ปีก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ปีนี้ก็ยังคง maintain รายได้นะคะ 20,000 ล้าน EBITDA มากกว่า 45% นะคะ แผน 5 ปีก็ยังจะเป็นรายได้โต 2.9 เท่าจากปีที่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่บอกว่าที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือเรื่องตัวนี้ค่ะ DE นะคะ Net Gearing นะคะ ถ้ามีการเพิ่มทุนนะคะ Net Gearing ตัวนี้เนี่ย อาจจะน้อยกว่า 1.2 เท่านะคะ อาจจะลงไป 1 เท่าหรือว่าน้อยกว่านั้นนะคะ แต่ถ้าไม่มีการเพิ่มทุนเนี่ยมันก็คงจะปริ่มๆอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีผลกระทบกับแผนของเขาทั้งปีนี้และปีหน้าเลยนะคะ อัตราเติบโตยังเป็นไปตามคาดนะคะ แล้วก็
ครับ
เรื่องของกำไรอะค่ะ ปีนี้เราก็เชื่อว่ากำไรเขาจะเป็น record high อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ประมาณ 5,000 ล้านโต 10% จากปีที่แล้วค่ะ เท่ากับว่าเป็นสถิติสูงสุดใหม่เนี่ย 4 ปีซ้อนนะคะ ถ้าปีนี้ทำได้อีกเพื่ออาทิตย์
ครับ
ทีนี้ถามว่า ทางด้านลบมีอะไรไหมนะคะ ก็มันก็ไม่เชิงลบนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มี upside เรื่องของ inorganic growth นะคะ เรื่องของ M&A ที่จะเป็นดีลใหญ่ๆเนี่ยอาจจะทำไม่ได้นะคะ แต่ว่า
อืม
ถ้าเป็น ดีลที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็อยู่ใน scope ที่ทำให้ gearing เขาเนี่ยไม่เกิน 1.2 ก็อาจจะทำ ตรงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ
ครับผม
ทีนี้มาดูทางด้าน operation บ้างค่ะ operation เนี่ย ทางบริษัทเขาก็ยัง maintain land sale ปีนี้ 2,350 ไร่นะคะ แต่เราเชื่อว่า เขาจะต้องมีการปรับ target ขึ้นแน่นอนค่ะ เหตุผลนะคะ ข้อหนึ่งคือ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยค่ะโมเมนตัมมันมาค่อนข้างส่งแรงมาค่อนข้างดีนะคะ
อืม
ก็ ไตรมาสหนึ่งคาดว่าจะเซ็นสัญญาได้ประมาณ 700 กว่าไร่นะคะโมเมนตัมเท่ากับไตรมาส3ไตรมาส4ปีที่แล้วเลยนะคะ ถาเทียบกับปีที่แล้วไตรมาสหนึ่งก็จะโตสักประมาณ
อืม้
20-30%นะคะ เรื่องที่สองนะคะเขามีลูกค้าใน pipeline นะคะ เขามีลูกค้าใน pipeline ที่คุยอยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ target ของบริษัทปีนี้เนี่ยก็คือที่โชว์ไปเมื่อกี้ 2,310 ไร่ถูกไหมคะ
ครับ
แต่ที่คุยอยู่เนี่ยเป็นรายใหญ่ซึ่งไม่รวมอยู่ในนี้นะคะคุณอาทิตย์ รายใหญ่ที่ไม่รวมอยู่ในนี้อีกรวมๆแล้ว 2,500 ไร่ค่ะ แล้วถามว่ามีโอกาสดีลไหมมีค่ะ อย่างเมื่อวาน BOI ที่ประกาศ3รายเมื่อวาน เราเชื่อว่ามีหนึ่งในนั้นนะคะ มีหนึ่งในนั้นที่เป็น upside ของตัวนี้นะคะ เราจึงมั่นใจว่า target ของเราที่ทำไว้ 2,700 ไร่ forecast ของเรานะคะ 2,700 ไร่เนี่ยเป็นไปได้แล้วอาจจะสูงกว่านั้นด้วยนะคะ แล้วก็ target บริษัทจะต้องมีการปรับขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม
ทีนี้มาดู
ครับ
เวียดนาม นะคะ ตัวเวียดนามเองก็ดีขึ้นนะคะคุณอาทิตย์ เวียดนามเนี่ยปีที่แล้วให้ดูภาพนี้ เวียดนามปีที่แล้ว ขายได้แค่นี้นะคะ 112 ไร่ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องการเมืองภายในด้วย อาจจะเป็นเรื่องของอเมริกาด้วยนะคะ แต่ว่าปีนี้เริ่มต้นปีมาเนี่ยโมเมนตัมส่งมาก็ค่อนข้างดีค่ะ ก็คือลูกค้าที่เคยคุยแล้วหยุดไปเนี่ยกลับมา revisit นะคะ กลับมาคุยใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วไซส์ที่มาเนี่ยก็ประมาณ 100ถึง200 ไร่นะคะ เราก็เชื่อว่าปีนี้เวียดนามจะโตขึ้นนะคะ ก็จะช่วยเสริมกันค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของ valuation นะคะ ราคาปิดเมื่อวานเนี่ยWHA เทรดที่ PE 10.5 เท่านะคะ ประมาณลบ 1.5 SD นะคะของ average ในอดีตนะคะ ส่วนทางด้าน price to book ก็ประมาณ 1.4 เท่านะคะ ก็ประมาณลบ 1.5 SD เหมือนกันนะคะ เราก็มองว่าตัวเนี้ย มันไม่ได้แพงนะคะ เพราะว่ามัน discount จากค่าเฉลี่ยในอดีต แถม outlook ที่เราเรียนไปเมื่อกี้เนี่ย outlook ดีนะคะ แต่ valuation discount นะคะ มันกลับตรงกันข้ามอ่ะ
อืม
ก็เลยมองว่าตัวนี้น่าสนใจอยู่นะคะ ทีนี้เรามองว่าตัวที่จะเป็น growth driver ของเขานะ ในอนาคตเป็น new S curve แล้วกันนะคะ ก็จะเป็น Mobilix นะคะ Mobilix เนี่ยเขาทำธุรกิจให้เช่ารถบรรทุกที่เป็น EV นะคะ ทีนี้เขาจะต่างจากที่อื่นนะคะ ต่างจากที่อื่นตรงที่เขาเนี่ยมี ecosystem ครบทุกอย่างนะคะ
ครับ
มีทั้ง station ที่ชาร์จแบตอะค่ะ มีทั้งที่ชาร์จแบต มีทั้งระบบแพลตฟอร์มนะคะทุกอย่างเลย ครบครันนะคะไม่ได้แค่ปล่อยเช่าแค่รถ EV อย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือจุดแข็งของเขานะคะ แล้วก็ผลประกอบการ year to date ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างดีนะคะ ปีที่แล้วนะคะเขาปล่อยเช่าไป318คันนะคะ ปีนี้ไตรมาสหนึ่งคาดว่าจะปล่อยเช่าได้600ถึง700คันนะคะรวมแล้ว จะเป็น 1,000 คัน นะคะเทียบกับเป้าของเขาสิ้นปีจะเป็น 1,700 คันนะคะ ก็ขาดอีกแค่700เองเนาะแค่ไตรมาสหนึ่งก็ทำได้700แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าตรงนี้
ครับ
เขาทำได้นะคะแล้วก็ อาจจะมี upside ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็
อืม
target ของเขาเนี่ย5ปีข้างหน้าคือ 20,000 คัน นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เรามองว่าเป็นธุรกิจใหม่นะคะที่ คู่แข่งยังไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็เป็น New S Curve ของ WHA ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่า
ครับ
WHA เนี่ยก็ยังน่าสนใจนะคะเราแนะนำซื้อ target price 6.40 บาทค่ะคุณอาทิตย์
ครับผมโอ้โหนะครับ WHA ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคาหุ้นเนี่ยตกลงมาตลอดนะครับพี่เข่งในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถ้าฟังดูปัจจัยพื้นฐานที่พี่เข่งเรียนมาเนี่ยโอ้โห มันเป็นสัญญาณบวกทั้งหมดเลยทีนี้อีกอันนึงที่ตลาด concern อยู่ตอนนี้ก็คือในเรื่องของ reciprocal tax ครับพี่เข่งมันจะมีผลกระทบอะไรกับ ตัว WHA มากน้อยขนาดไหนหรือถ้ามันประกาศออกมาจริงๆ timing นั้นเนี่ยคือ buy on fact นะพี่เข่ง
ค่ะมันคือภาษีอะไรนะคะ Reciprocal
ภาษีเท่าเทียมนะภาษีที่มีการตอบโต้จากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับที่เราเรียกเก็บ
อ๋อ โอเค
สูงกว่าครับ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะเรามองว่ายังไงเนี่ย ประเทศที่ จะโดนเรียกเก็บภาษีเยอะๆก็คือจีนถูกไหมคะ ยังไงเนี่ย
ครับ
ถ้าเราโดนยังไงเราก็น่าจะยังน้อยกว่าจีนนะคะแล้วก็ จีนยังไงเนี่ยอเมริกาเขาจ้องจีนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จีนและก็ประเทศอื่นที่จะไปลงทุนในจีนเนี่ย ก็คงต้องหันเหมาประเทศอื่นนะคะอย่างเราหรือว่าเป็นเวียดนามแทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็ นิคม developer ของเราเนี่ยเขาก็มีการไปลงทุนในเวียดนามด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมาไทยหรือเวียดนามเนี่ย เราก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่ค่ะเราเชื่อว่าการย้ายฐานการผลิตยังเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะดูจาก ดูจาก Data Center นะคะอเมริกาก็มาไทยนะคะจีนก็มาไทยนะคะแล้วก็มีสิงคโปร์มีอีกหลายรายนะคะที่อยู่ใน pipeline ค่ะแล้วก็เรื่องของ auto ก็ยังมานะคะเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งเป็น wave ต่อไปเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์นะคะจากไต้หวันเนี่ยก็ย้ายฐานการผลิตมาไทยด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า ตรงนั้นไม่น่ามีผล นะคะไม่น่ามีผลกระทบมากกับทางด้านนิคมค่ะ